If they shoot, they shoot. อืมเสียงห้องเขาให้พ่อใหญ่เป็นคนขอเด้ว่าหันก็หยิบแล้วแต่จะว่าหยิบบ่ขึ้น อันนี้เป็นของวดเลขเนาะค่ะ ทูมาดโอ้ยน้องกูจะเป็นหยิบแล้วค่ะหยิบแล้ว มาลูกมา ขอมาอ่านั่นนั่นเฮียแล้ว You see what number? แปดค่ะ ใบแรกแปดเห็ดหนังงงงงงใบแรกแปดเด้อค่ะเด้อนี่เบิ่งใบที่สองอืมอุ้ยเขาจับให้อีหลีค่ะเออ they very cute นะให้ก็ให้อีหลีว่ะให้พ่อใหญ่เป็นคนขอ แกะเลขหนึ่งค่ะ เอาพูดแป๊กว่าหันได้ใบเลขเป็นเลขเลขแปดเนาะค่ะ ใบที่สองเลขหนึ่งแล้วค่ะเมื่อเบิ่งใบที่สามห่วยบุญรอดสิให้โซอีหลีตัวนี่งวดแรกเด้อค่ะเอาคุณคุณคุณขอเลขก่อน <laughs> นั่นว่ามันไห้อีหลีเด้เนี่ย มันคาบอีหลีเด้นั่น อุ้ยอยู่ปากเขาน่ะแน่
เอาให้เขาเอาให้เพิ่น
อันเด่นเด่นเด้เอาออกเอาออกมาลูกเอาออกมานั่นเออเอาใบตกนั่น <laughs> แต่อยากหัวเนาะเลขหนึ่ง
มี
หนึ่งอีกแล้วแปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง